นี่พี่น้อง มื้อนี้ Aoxay กับบ่าวจ่อย กับอาวจ่อยกับบ่าวตับ มางมโตแมงเนาะ หอยกาบกี้ เด้ ใส่ ได้แล้วบ่ โอ้ ใหญ่เติบเนาะ ได้บ่าวจ่อยได้แล้วเด้ อาวจ่อยได้แล้ว โอ้ อยู่แคมเลยเนาะ
แคม อยู่แคม
นี่สภาพบรรยากาศพี่น้อง
อากาศยามฮ้อน
อยู่ตามห้วยแหละ นี่ตามห้วยตามฮ่องนี่ อากาศฮ้อนๆ เนาะ พากันมาหลิ้นน้ำ นี่ใส่เอาของหยังมานำ โอ้ย ปูก็เอา ปูหินดิ โอ้ ยังบ่ได้จักโตเด้อพี่น้องเอ้ย คือดี คือไปตึกเบ็ดติบ่ เอาไปเราสั่งเอาเด้ ได้หลายอัน ส่วนหลายอยู่แคมเบิดเนาะ อยู่แคมเบิดแล้วว่ะ โอ้ จักปูจักหยังอะไรพี่น้อง โอ้ บ่มีปลาซิวก็บ่มี อยู่บนกองนี่บ่ พี่น้องเอ้ย งมๆ จกๆ แหย่ๆ ไปจินี่แหละ เห็น เห็นก็เอา โอ้ เห็นแต่ปูส่วนหลาย แหย่เข้าไปเนาะ โอ้ บ่ละ ไปพี่น้อง ไปบ่อนใหม่
อยู่
น้ำเบิ่นเนาะ ส่วนหลายมันอยู่น้ำเบิ่น
ปูเนาะ
ปูหินเหรอ
ปูหิน ปูหิน
ปูหิน โอ้
ปูแอฟริกา
อาวจ่อยเอาปูหินเลยว่ะ สอนไปนำเนาะ เดี๋ยวมันถืกปลาแล่น
เบิ่นฮอดเอาไหนมันออกพุ่นเด้ เมื่อกี้ตอนเอามันก็ได้นะ
น่ะ
บ่เข้าวิ่งนี่
สอนไปนำ
สอนไปนำ โอ้ นี่ปูอีกแล้ว
ปูอีกแล้ว ปูก็เอาเนาะ
ปูก็เอา
ปูก็เอา ไป สองคนเขาแปลงหักขาตะปูอยู่ นี่ได้ใช่ไหมเนาะ
นี่ดิเอาแค่นี้เนี่ยแค่นี้
เลิกเลย
คนเอาได้เป็นห้อยเป็นหูเนี่ย
โอ้เป็นแป้นมันอุ้ย จับถูกป่ะ
ใช่ปะ
ตะกี้มาว่าตึงเบ็ดกูอยู่เนาะโอ้ครับว่าบัดนี้
ดำเนี่ยกุ้งน่ะ
มานี่โอ้นี่ครบทีมงานนี่ <laughs> คงเฮก็มีเนาะ ดำปลาก็มีจับกุ้งจับหอยครบสุด โอ้ อากาศร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ
อากาศร้อนๆมาอาบน้ำ
ที่ต่างมาอาบน้ำ
กินปูกินปลา
หาอยู่หากินหาของอยู่ของกิน
แบบชาวบ้านธรรมชาติ
มากินน้ำเนาะ ยังสิไปเก็บมาได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้ซ้ำนี่แหละพอได้อยู่ได้กินเยอะนี่ มีปูนี่มีหอย มีกับกี่ ได้ปลาแน่เนาะบาง ฟองเฮียก็ได้ปลาได้หยังแน่ พอได้กินอยู่